ก็สวัสดีครับ สมาชิกเทวดาบอก วันนี้ก็วันที่สิบสี่นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ลืมไปไปดูกันที่รหัสอีกรอบนะครับนี่รหัสนะครับ ถ้าผมเอารหัสให้ดูก็หมายความว่านะครับ ก็หมายถึง ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปดนะแล้วก็ตัวกลับนะครับอันนี้คือเอารหัสอย่างเดียวนะ <laughs> เอารหัสนะครับ อ่ะอันนี้ รหัสนะครับรหัสลอตเตอรี่นะครับสี่ตัวนะครับท่านไปหาหยิบเอานะอ่ะ สี่สามหกเจ็ดนะลองไปหยิบลอตเตอรี่ดูนะครับเผื่อจะถูกสามตัวหน้าสามตัวหลังนะครับหรือจะสี่ตัวนี้จะมา ข้างล่างนะครับอ่ะ ทีนี้ก็นะครับ อันนี้คือสูตร จาก เทวดาบอกที่จะปรับปรุงใหม่นะครับหลังจากวันที่สิบหกนี้ไปนะครับนี่นี่คือสูตรนะครับ นี่คือสูตรครบ ครบบนนะครับเพียงห้าตัวนะครับ นะแต่ผมจะเอาหกออกนะครับ โดยเอาสี่ โดยเอาสี่จากสูตรที่หนึ่งนะครับแล้วก็เอาห้า ห้าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เอาเอาแค่สี่มาแล้วกันนะครับ ก็หมายความว่าจะมีแค่สี่ เจ็ด แปด เก้า สองนะครับจะมาเอาเอาสี่จาก ครบบนสูตรที่หนึ่งนะมารวมกับสูตรที่สองนะครับเอาหกออก แล้วก็เอาสี่มาใส่ก็จะครบห้าตัวนะครับอ่ะ ทีนี้ก็มาว่ากันนะครับ ท่านใดที่ได้ดูนะครับถ้าออกสามตัวนะครับครบ ทั้งสองสูตรนะครับตัวใดสูตรหนึ่งก็ ท่านใดจะสั่งนะครับก็ ทักไลน์ไปหานะครับแอดมินนะครับ ที่ลงท้ายด้วยแปดเก้าแปดนะครับเดี๋ยวเบอร์นี้ เบอร์นี้ผมยังไม่พูดถ้าพูดเดี๋ยวจะออกลอตเตอรี่นะครับเบอร์ไอเบอร์เครื่องใหม่เนี่ย ไอโฟน เครื่องใหม่ที่ลูกชายเอาให้นะครับลูกชายคนโตเนี่ยนะครับ ซึ่งครบรอบวันเกิดเขาไปนะครับวันที่แปดนะครับวันที่แปดที่ผ่านมาที่แหละนะครับเขาเดินทางมาเยี่ยมผม กับกับแอดมินหรือแฟนแล้วกันนะครับทีนี้ก็นะครับ ให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือในสูตรนะครับ ในสูตรหกตัวครบบนนะครับศูนย์ สาม สี่ หก แปด เก้านะครับ สังเกตดูสีน้ำเงินหรือสีม่วงนะครับมันจะมีศูนย์ สาม หกก็หมายว่าไม่เน้นนะครับ ผมจะเหลือไว้แค่สี่ แปด เก้านะครับอันนี้คือสูตรที่หนึ่ง นะส่วนสูตรที่สองผมก็จะ ติ๊กไปที่เจ็ด เก้า แปดนะ อ่าหกนี้ตัดออกนะครับ โดยที่จะเอาสี่จากสูตรที่หนึ่งมาใส่นะครับแล้วก็สองนี่เผื่อเป็นหลักร้อยหรือว่ามาหลักหน่วยนะครับ ตอนนั้นก็เน้นไปที่เจ็ด เก้า แปดสูตรที่สองสูตรสูตรแรกเน้นสี่ แปด เก้านะครับ มาสิบหน่วยนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ อันนี้ก็คือนะครับท่านใดที่ไปซื้อสี่ หก หก สี่นะครับ ขอความ แสดงความเสียใจล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่าเลขเลขดังนี่มันไม่ชนเทวดาบอกนะครับมายากหน่อยเพราะว่าหก หกนี่ผมดับร้อยสิบหน่วยเลยนะครับ อีกอย่างผมไม่นิมิตเห็นงูเลยนะครับ ถ้าผมไม่ได้เห็นงูตัดหกออกเลยนะครับเผลอๆทั้งบนทั้งล่างไม่โผล่เลยสักตัวนะครับหกนะ ถ้าจะมาก็มาหลักร้อยละนะคงไม่มาสิบหน่วยนะครับมาได้แค่ร้อยก็ยังยากนะครับถ้าจะมามาล่าง ล่างก็โดนปิดอีกนะครับไม่รู้ ไอ้คำนวณเขาทำกันยังไงสูตรสูตรอย่างว่าล่ะ สูตรเขาที่ว่าเขาตายตัวนะแต่ของเรามันพลิกแพลงไปตามนิมิตเนาะ อ่ะทีนี้ก็มาจับสามตัวนะครับ จับจับสามตัวท่านเห็นนะ อันนี้คือหลักร้อยนะครับสรุปแล้วก็คือเราใช้อย่างนี้แหละนะครับสี่ศูนย์เก้านะครับหลักร้อยนะครับเนี่ย แต่สี่กับเก้าจะเน้นหน่อยนะครับสี่กับเก้าจะเน้นหลักร้อยหน่อยนะครับ ส่วนหลักสิบสรุปแล้วก็มีแค่สี่แปดรองเก้านะครับนะ เหลือแค่นี้นะครับเลขหกตัวนะครับส่วนเจ็ดส่วนไหนก็มีเจ็ดสี่แปดเก้าว่าเอาสองศูนย์รวมกัน กันหน่อยคือสามนะครับสามนี่เป็นเลขเอ่อ พลิกหรือว่าเลขม้ามืดนะครับ เพราะเขาบอกว่าจะให้สามมาห้าถึงเจ็ดงวดนะครับ อันนี้ข้างบนแล้วก็ทางใต้ด้วยแหละนะครับ อันนี้ก็สำหรับสิบล่างนะครับสิบล่างผมสรุปแล้วนะครับที่จริงผมดับไปแปดตัวแหละเดี๋ยว หลังจากหวยออกเมื่อนี้ก่อนผมจะแจกชุดดับหลักสิบนะแปดชุดนะแล้วก็ ดับหน่วยหกชุดนะ นะดับหลักหน่วยผมเหลือแค่นี้ห้าศูนย์เจ็ดแปดซึ่งหน่วยจะเป็นห้ากับแปดนี่แหละนะครับ นะ ยกเว้นนะครับยกเว้นอยู่นะครับถ้าซื้อห้าหนึ่งห้าสามนะครับห้าถึงจะเป็นหลักสิบนะครับก็ก็มีบังคับตัวเลขอยู่ตามแต้มนะครับอันนี้คือ อันนี้ผมจับตามตามสูตรที่ตัดดับแล้วนะครับอันนี้คือสูตรที่สมบูรณ์นะครับ ก็คือมีทั้งหมด เก้าชุดนะที่จริงมันได้มันได้ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดแต่ผมได้แล้วศูนย์ ศูนย์ไม่มาหลักสิบล่างนะครับผมก็เลยเอา เอามาเป็นหน่วยแทนนะครับก็คือมามามาเป็นหน่วยได้ นะก็เลยคิดว่าถ้ามันก็จะคงจะเป็นห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์เพราะว่าเมื่อคืนลูกชายฝันอย่างเงี้ยนะครับฝันว่าพระนารายณ์นะครับเอาจักรเอาจักร จักรก็เป็นเจ็ดอะเนาะ เอามาตัดหัวเขาศีรษะเขาแหละก็คือคงคงจะให้ปัญญานะเพราะว่าลูกหลานผมก็มาจากเทพพรหม มาจากพระธรรมเนาะ พระนารายณ์กับพระพุทธเจ้าก็มาจากที่เดียวกันนะอันเดียวกันแหละนะครับ ทีนี้ก็ เมื่อมาจับตามสูตรนะครับนี่คือสูตรสูตรเต็มนะครับสูตรเต็มที่ตัดดับ หลักสิบแปดตัวตัดดับนะครับแล้วก็หลักหน่วยเหลือสี่ตัวนะครับนั่นคือสูตรสูตรสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวจะเริ่มใช้หลังออกงวดนี้แหละถ้าออกตามนี้ก็แสดงว่านะครับสูตรเรานี่เป๊ะนะครับทั้งนิมิตทั้งดับแบบของจริงนะ ดับดับสิบหน่วยแบบของจริงนะครับ ไม่ให้ดับแล้วก็ยังมาได้นะเหมือนโกตองพีงวดแล้วเนี่ยดับแปดใช่ไหมแต่เราได้แปดงวดแล้วเนี่ยนะครับ อย่างวันนี้เขาดับสี่นะครับไม่รู้ว่าจะดับอยู่หรือเปล่าแต่ว่าผมสี่ผมไม่กังวลเพราะว่า สี่ผมไปเน้นที่ร้อยไว้แล้วนะครับ ถ้าไม่มาสิบหน่วยก็ต้องมาหลักร้อยนะครับสี่นะครับแต่ว่าสี่ เป็นตัวรองนะครับแปดเป็นตัวเด่นนะครับข้างบนนะอันนี้นะ นี่ แต่ตัวเน้นผมนะครับข้างล่างนะครับ ก็จะมีอันนี้ตามสูตรนะตามสูตรก็คือเจ็ด แปด แปด ห้า เจ็ด หก แปด แปดอันนี้คือเป็นตัวเน้นตัวรองก็คือเจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด แล้วก็มีห้าศูนย์นะครับอันนี้ก็คือ มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชุดนะครับข้างล่างอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับข้างบนนะครับอันนี้ก็คือ ท่านถ้าออกมาตามนี้ท่านเองก็สงสัยสูตรนะครับ อยากถามสูตรว่าทำไมถึงดับแล้วหลักสิบเหลือแค่นี้ นะครับหลักสิบเหลือแปดกับเจ็ดทั้งที่เป็นตัวดับ เป็นตัวดับแต่ไม่รู้จะดับอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีมันมีบางเจ้าที่ให้ตรงกับเรานะครับซึ่งเป็นเจ้าที่ให้เข้าก็เข้าประจำแหละนะครับ นะ ทีนี้ ก็มาดูนะครับมาดูที่ มาดูที่แต้มนะครับแต้มข้างล่างแต้มสำคัญมากนะครับแต้มเนี่ยนะ ที่มาดูเน้นที่เน้นแต้มล่างนะครับเน้นแต้มล่างผมเน้นไปที่สาม ห้า หกแต้มนะครับก็คือตัดแล้วนะครับตัดแต้ม ที่ไม่ออกเหลือแค่สามตัวนะครับ นะก็จะเหลือตามแต้มนะครับถ้าออกมานะครับ ถ้าออกมาก็จะเป็นหกชุดตามแต้มนะครับก็คือแปด ห้า แปด เจ็ด แปด แปดที่เน้นนะครับ ส่วนตัวรองก็คือ หนึ่ง ห้า ห้า สาม เจ็ด ห้านะครับก็คือก็จะมีสี่ชุดเน้นก็คือแปด ห้า หนึ่ง ห้านะครับ แล้วก็ตรงกับเลขผมเล่นไพ่ด้วยแล้วก็เลขพี่ที่แกะกระเทียมด้วยกันนะครับสาม หนึ่ง แปด ห้านะครับผมก็เลยเอาสามตัวนั้นมามาหมุนเผื่อมันออกตามนิมิตมากกว่านะ ส่วนเน้นแต้มสามตัวบนก็คือสอง สี่ เจ็ดนะครับ มากที่สุดเลยนะครับคือสามตัวที่ผมทำให้ท่านเมื่อกี้เนี่ยท่านก็ไปทำให้มันได้สองแต้มสี่แต้มเจ็ดแต้มนะครับ แล้วก็แต้มรองก็คือแปด เก้า ศูนย์นะครับนี่คือแต้มที่จะออก ในแต้มรวมนะของเราสูตรหลักเราได้แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งอันนี้คือแต้ม แต้มสูตรหลักเรานะครับสูตร ส่วนสูตรเจาะได้สอง สี่ เจ็ดนะสูตรเจาะนี่สูตรเจ็ดเดี๋ยวสูตรเจาะเดี๋ยวเอาไว้ผม ทำเข้าสักสามสี่งวดก่อนนะเดี๋ยวผมจะทำการ ส่งไปให้ท่านนะครับตอนนี้ไอ้สูตรเจาะนี้ผมกำลังทดลองอยู่แต่ว่าสูตรหลักเราใช้มาประจำนะนะ ทำมาสิบ สิบงวดเนาะ หลุดอยู่งวดเดียวมั้งนะก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเนาะ หลุดหลุดอยู่งวดนั้นแต่มันก็มีสูตรเจาะเข้าอยู่งวดที่ออกอะไรอะ หลุดแต่ว่าสูตรสูตรแต้มก็เข้าอยู่นะครับทีนี้ก็ เน้นแต้มสองตัวบนครับให้เน้นที่แปดเก้าแต้มก็หมายความว่าเลขมันจะต้องออกสูงเนาะแต้มมันถึงต้องสูงนี่ไงเนี่ยการดูแต้มก็นะครับ ส่วนแต้มรองก็คือสอง หก สี่นะครับอันนี้คือแต้มแต้มรองนะครับ แต้มอื่นก็ออกยากหน่อยนะแต่แต้มแปดแต้มเก้าเนี่ยนะโอกาสมาสูงนะครับ ทีนี้ก็ นะทีนี้นิมิตนิมิตสำคัญนะครับนิมิตผมผมเลยนะเป็นนิมิตเทวดานะ ก็คือออกหวยทุกครั้งแหละนะมาดูก่อนว่าจะออกจะออกหวยลาวเลยไหมหรือว่าดูดูพรุ่งนี้ถ้าออกหวยลาวออกผมก็จะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะมีบางตัวออกหวยลาวอยู่นะครับ อ่ะนิมิตเทวดานะครับ เห็นหลานชายที่บวชเรียนนะครับถ้าเห็นหลานชายคนนี้ครับชื่อบอยนะ ตอนนี้อายุสิบห้านี่หมดนะครับเป็นเป็นมหาแล้วนะครับเออคิดดูนะ ว่าหลานนี่มาเข้าฝันนะครับในนิมิตหลานไปเช็ดพระนะหลานนี่เป็นเณรเนาะเป็นสามเณรก็เป็นหนึ่งกับสามเนาะไปเช็ดพระ ไปเช็ดองค์พระที่ หลวงพ่อพระไสยนะครับ เลขประจำวันพระไสยก็คือแปดสองแปดสามแปดสี่แล้วนะครับเลขประจำตัวท่านนะครับ อันนี้ถ้าผมเห็นหลานชายครับจะออกหนึ่งห้าแปดหนึ่ง นะทุกงวดนะ เนี่ยถ้าไม่ออกหนึ่งห้าห้าหนึ่งก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดแต่แต่งวดนี้หนึ่งห้ากับแปดหนึ่งไปเลยนะตรงกว่าตัวตัวกลับก็ได้น้อยหน่อยนะครับกลับได้ออกทุกครั้งนานๆจะออกห้าสามนะ นานๆที่ออกห้าสามเคยออกหวยลาวนะแต่ว่าหวยหวยหลักยังไม่ออกหวยหวยรัฐบาลยังไม่ออกนะ หวยรัฐบาลออกห้าหนึ่งห้ากับแปดหนึ่ง นะหรือหรือห้าหนึ่งหรือหนึ่งแปดนี่แหละนะ นะอยู่ในอยู่ในสองตัวนี้อ่ะถ้าเห็นหลานชายออกทุกงวดมีงวดนั้นนะงวดที่เขาอั้นอะไรอ่ะสิบห้าแหละนะเห็นหลาน วันนั้นผมก็สิบห้าสิบหก สิบห้าสิบหกอายุหลานนะครับ ถ้าเราจะขึ้นไปสิบหกก็แล้วแต่แต่ผมชอบหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งแปดนะเลขประจำตัวหลานนี่แหละนะครับทีนี้ก็ เห็นลูกพี่ลูกน้องนะ จะเกิดปีศูนย์แปดหรือศูนย์เก้าแหละนะ ส่วนมากไม่ออกออกอายุหรอกนะครับออกพศหรอกก็จะออกบ้านเลขที่บ้านเลขที่นะครับของแกนะ สี่สองแปดทับห้านะครับ เคยออกหกสองแปดครับงวดนั้นงวดนั้นที่ผมได้แปดห้าสองแหละนะที่ให้ท่านแล้วก็แปดห้าสอง แล้วก็ห้าแปดสองแล้วงวดนั้นเฉียดหลักร้อยเนาะเนี่ยก็มาจากบ้านเลขที่ลูกพี่ลูกน้องคนนี้แหละนะซึ่งผมนิมิตทีไรออกทุกครั้งนะ เนี่ย จะออกตัวกลับหรือตัวตรงก็ไม่รู้นะแต่ออกอยู่ในสี่ตัวเนี้ยนะ สองตัวไปอย่างน้อยนะครับแล้วก็อีกอีกคนหนึ่งเป็นลูกลุงนะครับ ก็บ้านเลขที่เหมือนกันผิดแต่หลักร้อยครับบ้านเลขที่สามสองแปดทับหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยบ้านเลขที่ทำไมเขาเลือกบ้านเลขที่ตรงกันมานะเออ เคยออกนะครับเคยออกสองแปดแปดสอง อ่า เคยออกหกสองแปดมาแล้วแล้วก็ออก ออกแปดสองสองแปดล่างนั่นแหละนะครับแล้วก็ ถ้าหลุดก็คือสามแปดหนึ่งแปดหนึ่งสามเก้านะครับก็หมายความว่า ถ้าหลุดมาก็คือเนี่ยสามแปดแปดหนึ่งสามเก้านะครับคือออกตัวเก่าหรือนี่นี่ตัวเก่าแต้มหนึ่งนะครับนี่ แล้วทีนี้ก็เห็นหน้าทหารนะครับเห็นหน้าทหารเนี่ยโดยส่วนมากจะมีสองนะครับติดสิบหน่วย นะอย่างหลุดก็คือสองแต่ส่วนมากจะเป็นสิบหน่วยนะครับเลขสองเนี่ยเมื่อนี้ผมถึงถึงบอกว่าอะไรวะ งวดนี้เขาดับสองกันทำไมฝันเห็นน้ำงวดนี้เหมือนว่าที่ออกหกสองแปดเป๊ะเลย วันนั้นเขาก็ดับสองเหมือนกันแต่เราได้เห็นผมเห็นน้าผมนี่แหละครับซึ่งถ้าผมไม่เห็นน้าผมนี่สองจะไม่มีร้อยสิบหน่วยเลยนะครับแต่งวดนี้ เคยออกนะครับเคยออกหกสองแปดเพราะว่าบ้านเลขที่แกมันหกเก้าแปดสองใช่ไหม อ่างวดนั้นผมให้สมาชิกไปเก้าแปดสอง เจ็ดแปดสอง ห้าแปดสองงวดนั้นเฉียดแต่ผมก็บอกว่าเก้าแปดสองนี่กลับหัวได้งวดนั้นก็ออก ออกโต๊ดหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าถ้าตีเป็นตัวกลับมันก็หกแปดสอง เนาะเพราะเราได้เก้าแปดสองวันนั้นนะแล้วก็ สมัยที่ผมบวชพระเนี่ยผมเคยให้เลขน้านะครับเลขเลขรถไอ้คันที่ผม กับแม่ส่งขนมนะครับ ซึ่งเมื่อนั้นผมไปนั่งที่รถ ไอ้น้าได้แซวว่าเอ้า มามานั่งเลขรถเนี่ยเลขรถจะไม่ออกเลยผมก็ดูที่เลขรถนะเลขรถเจ็ดเก้าแปดนะ ซึ่งออกสามตัวตรงโต๊ะเลยวันนั้นนะครับเลขรถนิสนิสสัน นะครับ เนี่ยมาสามตัวตรงโต๊ะทุกครั้งก็ไม่รู้นะอันนี้เห็นน้านะ นะถ้าไม่เก้าแปดสองหรือ หรือในสามตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ็ดเก้าแปดนะ อย่างหลุดๆก็คือต้องมาสองตัวนะครับจะมาข้างไหนก็ท่านก็ไปตัดเอานะครับแล้วก็ ถ้าเห็นน้าผมถ้าเลขสองตัวนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเลขที่ผมเคยให้น้าสมัยบวชพระนะครับ เนี่ยก็จะมีเจ็ดหก เจ็ดหกก็คืออายุแกตอนนี้แหละอายุแกย่าง หกสิบเจ็ด หกสิบแปดนะครับ แล้วก็สมัยที่ผมบวชพระผมให้แกหนึ่งห้าสามกับสี่ห้าหนึ่งนะครับเลขก็เลยออกแบบนี้นะครับก็คือเจ็ดหกห้าสาม ห้าสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้าอันนี้คือเลขประจำน้าผมนะถ้าถ้าไม่มาสามตัวนั้นก็คือในกลุ่มสองตัวก็ออกข้างล่างจะมีอย่างเงี้ยนะครับเจ็ดหกห้าสาม ห้าสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ครับอันนี้คือเลขประจำตัวของน้าผมนะ แล้วก็ออกทุกครั้งเลยนะจะจะออกที่ไหนก็ พรุ่งนี้ค่อยมาคัดนะแต่ว่าอันนี้ผมผมซื้อไปแล้วล่ะนะครับซื้อกับป้าไปแล้วนะครับ นะแล้วก็อันที่สี่นะครับเป็นบ้านสกลนะครับอันนี้เป็นบ้านที่ผมเคยทำงานที่ดิน นะทำงานที่ดินอ่าตอนนั้นเป็นอำเภอเต่างอยหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็ไปช่วยพ่อแล้วก็เรียนด้วยนะวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนที่ราชภัฏนะครับ ก็ผมราชทำงานราชการแต่อายุสิบแปด สิบเก้านะครับสมัยก่อนถือว่าเป็นอัจฉริยะนะ นี่นะครับนี่บ้านบ้านสกลนะครับบ้านที่หนึ่งสองแปด นะครับแต่ทุกวันนี้มันจะเป็นตัวกลับนะ ล่าสุดก็ออกหกสองแปดกับแปดหนึ่งเหมือนกันอันนี้คือถ้าเห็นหลังนี้ก็ออกอยู่แค่หนึ่งแปดสองแปดหรือตัวกลับนี่แหละนะครับ นะแล้วก็อันสุดท้ายนะสำคัญนี่สำคัญเนี่ย ผมเห็นพระสงฆ์มาสี่วันติดนะครับเนี่ย สำคัญพระสงฆ์เฉพาะงวดนี้นะครับเนี่ยเฉพาะงวดนี้นะผมให้สี่แปดเจ็ด สี่แปดแปด สี่แปดเก้านะครับเก้าแปดสองอันนี้คือเป็นชุดเน้นที่สุดนะครับนะ ในในนิมิตเนี่ยผม ท่านบอกว่าถ้าผมล้างจานเสร็จผมจะได้เงินพระพุทธเจ้านะครับ คือภพชาติเก่าผมเคยเป็นเด็กวัดหรือว่าคนอุปถากวัดที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แหละนะครับ วัดเวฬุวันนะอันนี้คือไปรู้อดีตด้วยนะคงจะเป็นผลบุญชาติก่อนแล้วแล้วเหรียญเหรียญเหรียญบาทหรือเหรียญอะไรของทางอินเดียสมัยนั้นนะ ผมเคยฝากพระพุทธเจ้าเอาไว้ท่านบอกว่าเหรียญนั้นนะตอนนี้จะกลับมาอยู่กับผมแล้วนะเหรียญเหรียญที่ฝากพระพุทธเจ้าไว้นะคงจะเป็นภพชาติเก่าหรือเปล่านะคงจะย้อนมาในปีนี้นะครับนี่ นะ ทีนี้ ผมล้างจานผมผมล้างจานในนิมิตผมล้างจานผมคิดว่าเอ้ยหรือเจ็ดจะมา มันมันเห็นแต่เกี่ยวกับเลขเจ็ดไงนะ กับเลขแปดอยู่แค่นี้นะครับคือผมเห็นแต่เลขหลักสูงท้ายสูงนะครับเนี่ย ล้างจานสองตัวล่างมากออกบน ออกล่างมากกว่าบนนะครับส่วนมากก็จะออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด นะหรือแปดเจ็ด แล้วก็สามตัวก็จะเป็นแปดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแปดอันนี้คือภาพผมล้างจานออกของแบบนี้นะหวยนะ นะแล้วก็สุดท้ายมันก็แปลกอยู่มันชี้ไปที่เลขแปดกับเลขเจ็ดเลขเก้านะ สุดท้ายขนมปังปอนอ่า ขนมปังเนี่ยมันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับคือ ขนมปังโฮลวีตนะครับ นะโดยส่วนมากถ้าผมนิมิตอย่างนี้นะครับโดยส่วนมากเลยนะครับเนี่ย มันเคยออกสี่แปดแปด งวดที่ออกแปดแปดอ่ะสามแปดแปดนั่นแหละนะ เนี่ยมันผมเคยออกแต่ว่าวันนี้สามมันไม่มาหลักร้อยผมเลยเอาสี่เพราะว่าขนมปังอ่ะปักผุดปังปอนก็คือแปดแปดอยู่แล้วนะครับแต่ขนมปังก็คือแปดหนึ่งแปดสองใช่ไหมเนี่ยผมก็เลยตีเป็นสี่แปดแปด สี่แปดสอง สี่แปดหนึ่งตามบ้านเลขที่ลูกพี่ลูกน้องผมทั้งสองคนนะเนี่ย นิมิตอะไรก็บ้านเลขที่อะไรก็ซ้ำกันหมดวันนี้เหมือนเจตนาหรือเปล่าไม่รู้กลัวกลัวผมจะไม่เอาบ้านเลขที่หรือเปล่านะครับ นะนานๆนะครับนานๆทีจะเป็นตัวกลับนะออกอย่างนี้นะครับนานๆทีก็จะเป็นแปดศูนย์คือเคลื่อนแต้มหนึ่ง นะจากแปดแล้วก็แปดแปดสี่นะครับอันนี้คือ นิมิตสุดท้ายนะครับอันนี้ก็มาดูไอ้ที่ผมซื้อนะครับงวดนี้นะครับอ่าผมซื้องวดนี้ไว้เลยผมซื้อไว้ก่อนแล้วนะครับไม่สน นะแต่ว่าผมตัดหกสี่หกออกแล้วนะครับ ผมไม่เชื่อว่ามันออกเพราะว่า เลขผม เลขหกที่จะมาได้คือมี มีเจ็ดหกกับหนึ่งหกล่างเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มาคือจบนะครับข้างบนนี่จบแต่ข้างล่างยังมาอยู่เนี่ยครับผมซื้อนะครับอันนี้นะ เจ็ดหกหนึ่งห้าห้าสามห้าสี่ถ้าออกบนผมได้ห้าพันแต่ว่าผมไม่เน้นผมเคยบอกท่านนะครับถ้าผมซื้อห้าพันเนี่ย เท่ากับผมผมต้องการแค่ทุนผมเคยบอกท่านแล้วใช่ไหมก็คือโอกาสมายากถ้าห้าพันนะผมเคยบอกท่านใช่ไหม เออแต่ดูล่างนะครับดูล่างนะ ล่างได้สามหมื่นเห็นไหมถ้าออกตรงนะออกตัวกลับได้หนึ่งหมื่นนะก็หมายว่าถ้าออกตัวกลับนี่ได้น้อยก็ช่างมันนะ <laughs> พอพูดถึงสี่ชุดนี้หัวเราะนะเหมือนคราวแล้วผมพูดเรื่องไอ้ฝัน ฝันเด่นเห็นเล่นไพ่ไอ้สามแปดนะสามแปดสองแปดอะไรนะผมหัวเราะ แต่ มาเสียดายตรงที่เขาอั้นนะสามห้าแปดผมผมผมไปซ่อมรถ หมดสามร้อยแปดสิบห้าบาทซ่อมกระจกกับ อ่า เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับรถจักรยานยนต์นะครับ ทีนี้นะครับ นี่ผมซื้อล่างไปแล้วนะครับอ่า นี่ข้างบนนะครับข้างบนผมซื้อแปดห้า อันนี้ก็คือแปดห้าแปดแปดแปดเจ็ดบนได้ห้าพันใช่ว่าผมไม่เน้นบนใช่ไหมเออเนี่ย บนได้ห้าพันเพราะว่ามันอะไร เพราะว่าแต้ม แต้มมันแต้มมันไม่มีแต้มไม่ชัดข้างบนนะครับก็เลยเอากันเหนียวนะบนได้ห้าพันล่างได้ห้าหมื่นแต่ว่าเล่นล่างใช่ไหมเนี่ยเนี่ย ตัวกลับได้สามหมื่นนะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้สองตัวนะครับสองตัวบนนะแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่สี่เก้าอันนี้ผม บนได้สามหมื่น ล่างได้ห้าพันแต่ว่าข้างล่างผมก็ไม่เน้นนั่นแหละนะเพราะว่าข้างล่างไม่ได้แต้มสองนะ มันมันไม่ได้แต้มไม่ตรงกับเลขออกนะแต่ก็ซื้อการทุนเอาไว้นะครับ ตัวกลับ ตัวกลับนี้ก็คือได้หนึ่งหมื่นบาทนะถ้าออกล่างได้ห้าห้าพันนะแต่ถ้าออกล่างเลยก็นั่นแหละสามหมื่นขึ้นนะ อ่ะอันนี้ก็มาดูตัวเน้นนะครับแปดสอง แปดแปด แปดเก้า เก้าแปดนะครับบน ได้หนึ่งแสนอ่ะสองตัวนะ สองตัวเลยผมได้หนึ่งร้อยตัวนะก็คือหนึ่งแสนแล้วนะ ได้หนึ่งแสนล่างได้สี่หมื่นนะก็หมายว่าเน้นหน่อย เน้นกลุ่มนี้แหละบนล่างนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาออกบนได้หนึ่งแสนนะ ล่างได้สี่หมื่นนะครับแล้วก็สามตัวนะครับสามตัวนะมาดูนะสำคัญตรงสามตัวเนาะ สี่แปดศูนย์ สี่แปดหนึ่ง สี่แปดแปดนะครับอันนี้ได้สามถึงห้าแสนนะครับ นี่ ได้สามถึงห้าแสนนั่นคืออันนี้คือ นะครับ ก็เป็นตัวรองแต่ว่าตัวเน้นนะครับตัวเน้นอยู่ตรงนี้นะครับ สี่แปดแปดผมให้สองครั้งผมจะออกหรือเปล่าวะ อ่าสี่แปดแปด สี่แปดเก้า สี่เก้าแปด เก้าแปดสอง เก้าแปดแปด เจ็ดเก้าแปดเลขผมก็ตัวเดียวนั่นแหละนะแต่ผมเปลี่ยนจากร้อยให้มันครบครบแต้มนะครับ ถ้าแปดแปดสี่อ่า สี่แปดแปดมันก็ได้ ยี่สิบแต้มแต้มศูนย์นะครับ สี่แปดเก้า สี่แปดเก้าได้เท่าไหร่ดูที่แต้มเจ็ดสิบเอ็ดแต้มก็พอลุ้นได้นะครับ สี่เก้าแปด สี่เก้าแปด สิบสอง สิบเอ็ดแต้มอ่ะเก้าแปดสองนี่ได้เก้าแต้มเก้านะพอได้ไหมครับแต้มเก้านี่ แล้วก็เก้าแปดแปดสำคัญเลยเก้าแปดแปดนี้แปดบวกแปดแต้มห้าก็พอได้นะแต่เจ็ดเก้าแปดนี้ได้สาม สาม ห้านี่ไอ้เจ็ดเก้าแปดได้แต้มได้แต้มออกเลยนะครับเจ็ดเก้าแปดนี่จะได้สี่แต้มนะแต้มเน้นเลยนะครับนี่ ได้ ห้าแสนนะครับ ห้าถึงห้าแสนถึงแปดแสนนะนี่นะครับ ส่วนสี่แปดหนึ่ง สี่แปดสองอะไรนะนะ ผมก็เป็นตัวรองแต่ผมลืมสี่แปดสองนะผมยังไม่ได้เขียนลงนะสงสัยผมผมจะเขียนสี่แปดสองแหละนะสงสัยท่านเจตนาให้เป็นตัวนี้หรือเปล่านะแปดแปดที่คนมองข้ามเนี่ยนะเลขเบิ้ลเนี่ยนะแล้วผมผมก็เห็นแต่พระเนาะ แล้วแฟนก็เห็นแต่ปูนะ คือในนิมิตเห็นแต่อักษรเลขแปดนะครับเกี่ยวกับเลขแปดหมดเลยนะ ขนมปังเนี้ยนะขนมปังสี่เหลี่ยมเงี้ยเจตนาให้แปดละนะ อ่ะข้อ สงสัยประการใดนะครับก็ไปว่ากันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัดคลิปหวยลาวอยู่นะครับเดี๋ยวผมตอนนี้ผมได้สูตรเน้นมาแล้วครับที่ว่าเข้าแล้วนะจับได้แล้วตอนนี้ผมได้สูตรเจาะมา เก้าชุดนะเก้าชุดต่อต่องวดนะ ตอนนี้ได้สูตรเจาะมาเพิ่มแล้วก็ สูตรบนก็ต้องหักแต่สูตรเจาะที่ประมาณ แปดถึงเก้า ชุดนี่ออกทุกครั้งนะครับคราวนี้ได้แล้ว เราก็ได้แล้วนะพรุ่งนี้ท่านใดจะเอาก่อทุนไปลุ้นหวยรัฐบาลก็อย่าลืมติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนท่านใดจะลุ้นบอลนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ สำหรับท่านใดที่เป็นคอบอลนะครับอ่ะจำนะครับดูนะครับ สี่แปดแปด สี่แปดเก้า สี่เก้าแปด เก้าแปดสอง เก้าแปดแปด เจ็ดเก้าแปดนะเลขผมมีแค่สองตัวนะที่เน้นนะ เออสามตัวก็จะมีแปดสอง แปดแปด แปดเก้านะแปดอื่นก็ ไปอยู่ล่างนะแล้วก็แปด แปดรองก็ เนี่ยแปดต้นแปดต่ำแปดกลางนี่ก็อยู่ แปดต่ำแปดกลางนี่อยู่ใน อยู่ในอ่า อยู่ในห้าอยู่ในสามถึงห้าแสนใช่ไหม แต่ถ้าแปด แปดเจ็ด ถึงแปดเก้าเนี่ย ได้เยอะนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับนี่ ออกแปดห้า ก็ work นะครับคือเหมือนกับ ออกแปดศูนย์ถึงแปดห้าก็ work แล้วนะครับผมว่าผมตัดแปดหกออกนะครับคือผมตัดเลขหกออกเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับผมไม่เอาตามคนอื่นนะครับ หกนี้ไม่มีทั้งบนทั้งล่างสำหรับผมนะผมไม่นิมิตเห็นงูนะ ผมนิมิตเห็นแต่เกี่ยวกับอักษรปอปลาคือแปดนะครับขนมปังยังสี่เหลี่ยมคิดดูสิท่านขนมปังปอนอ่ะ แค่ขนมปังเฉยๆมันก็หนึ่งแปดแล้วอ่ะอันนี้ยังมาแผ่นสี่เหลี่ยมอยู่นะครับอยู่ในอยู่ในถุงสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับเจตนาจะให้สี่เป็นหลักร้อยหรือเปล่าหรือจะมาหลักหน่วย นะ นี่ถ้าแปดแปดสี่ก็มาเป็นไรแปดแปดสี่แล้วก็ยัง นะมันก็อยู่ในชุดรองนะ ก็ได้สามแสนถึงห้าแสนนะครับเนี่ยแปดแปดสี่นี่ แต่ว่าถ้าสี่แปดแปดเห็นไหมครับติด ห้าถึงแปดแสนเนี่ยถ้าออกแบบนี้ผมได้เกือบล้านนะครับวันนี้คุ้มเลยนะครับเอออ่ะ ก็สงสัยประการใดนะครับท่านใดที่ จะซื้อก็ซื้อได้เลยนะครับซื้อตามที่ผมซื้อนี่แหละนะจะคัดตัวเน้นตัวเด่นก็เลือกเอาตาม วาสนาดวงชะตานะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเลขนิมิตเทวดานะครับ คำนวณก็ส่วนหนึ่ง คำนวณอ่ะผมข้างล่างผมดับแปดไปตั้งหกตัวดับสิบนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องดับเนี่ย แล้วก็ออกด้วยนะครับออกตามที่ผมทำมาแหละนะครับทีนี้ก็มาลุ้นกันนะถ้าออกตามนี้นะครับบาง หลังวันที่สิบหกท่านใดที่เข้ามาดูใหม่อยากได้สูตรนะครับ สามตัวครบบนห้าตัวแล้วก็หกบนครบ สามตัวคือตัดออกสองตัวกับสามตัวนะครับ นะก็จะได้ครบ ทั้งสามตัวนะครับ เดี๋ยวในนิมิตผมเห็นแต่สาวกพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าผมจะ ล้างจานเสร็จล้างจานเสร็จก็แสดงว่าถ้ามีเจ็ดนะถ้ามีเจ็ดอยู่ล่าง นะหรือมีห้าอยู่ล่างเนาะ ก็แสดงว่าได้เยอะนะเพราะว่าข้างล่างผมเน้นเน้นเจ็ดห้าแปดนะครับมีห้ามีเจ็ดมีแปดนะ ซึ่งผมนิมิตเห็นเล่นไพ่นะครับมันก็ออกมาครบแล้วนะครับทั้ง ทั้งหนึ่งแปด ทั้งสามแปด ห้าหนึ่งก็ออกแล้วเหลือสิบสี่นะครับ เหลือสิบสี่กับแปดห้ายังไม่ออกนะเลขประจำเล่นไพ่เนี่ยนะหรือจะออกกลุ่มเดิมก็ช่างมันนะครับทั้งห้าหนึ่งทั้งสามแปดแล้วก็มีตัวกันได้อยู่เนี่ยนะแล้วก็มีอยู่นะ แต่สามแปดผมยังไม่ให้นี่ สามแปดเป็นตัวรองนะครับเนี่ยอย่างที่ให้ไว้เนี่ยนะ กลุ่มที่มีแปดนะครับกลุ่มที่มีแปดก็จะมีเห็นไหม อ่า ก็จะมีแปดศูนย์ถึงแปดห้ากลุ่มที่มีแปดของผมเนี่ยไอ้ไอ้ที่เป็นบนล่างเนี่ยนะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่เป็น ตามนิมิตก็จะมีสิบแปดสามแปดสองแปดแต่ว่าสองแปดท่านอย่าซื้อตรงนะครับมันไม่ออกนะ ท่านลองซื้อเป็นแปดสอง นะครับ แล้วก็เป็นข้างบนข้างล่างข้างล่างนี่ไม่เน้นนะครับแปดสองไม่ต้องซื้อนะ แต่สามแปดล่างได้อยู่นะครับสามแปดหนึ่งแปดนี่ได้อยู่นะครับดีเจอกันสามเก้านะนี่หนีตัวเก่าแต้มหนึ่งก็ได้นะครับ แต่สองแปดแปดสองในท่าน ท่านไม่ต้องซื้อซื้อล่างเลยนะครับท่านซื้อแต่บนนะครับ เพราะข้างล่างผมไม่ได้สองนะครับข้างล่างผมไม่ได้สองเลยนะแต่เขาดังสองเหลือเกินนะแต่ผมไม่ได้สองนะ วันนี้ผมไม่ได้สองกับหกเลยนะครับ สองนี่สองนี่มามาหน่วยบนอย่างเดียวนะครับ สองมาหน่วยบนนะครับ ข้างล่างนี่สองกับหกผมไม่มีนะครับ คนอื่นเขามีก็ช่างแต่ของเราไม่มีของเราไม่มีของของผมไม่มีหลักสิบตั้งแปดตัวแล้วท่านดูนะหลักสิบผมเหลือแปดกับเจ็ดเองนะครับเออ <laughs> เพราะท่านบอกว่าหลัก หลักสิบมันจะมี หลักสิบท่านท่านไม่ให้เกินสี่นะครับอ่ะจำไว้นะครับ หลักสิบคือมีศูนย์ไม่เกินสี่นะครับแล้วก็สูงเลย สูงก็คือแปดกับเก้านะนี่คือข้างบนส่วนข้างล่างท่านบอกว่าหลักสิบ หลักสิบ หลักสิบมีห้าเจ็ดแปดนะครับท่านให้ห้าเจ็ดแปดเลยนะ จะมาหลักไหนก็ค่อยว่ากันนะ อ่ะ เจอกันพรุ่งนี้อีกทีก่อนก่อนออกหนึ่งวันหลังจากหวยลาวออกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัดคลิปหวยลาวนะครับผมมีตอนนี้ผมมีหลักยืนอยู่นะครับ มีสาม มีสามกับ มีสามกับแปดกับสองครับพรุ่งนี้จะมาลุ้นนะครับว่าจะมาคู่เนี่ยสามตัวนี้จะมาแบบไหนนะครับ แปดสามสอง สามสองแปดพวกนี้จะมาลุ้นหวยลาวนะหรือจะมาทั้งสามตัวนะ ก่อทุนก่อนที่จะไปออกรัฐบาลอีกรอบนะครับขอบคุณครับ